สำหรับใครที่ชื่นชอบแนวเสียงของ Klipsch Nashville นะครับแต่คิดว่าไซส์มันใหญ่ไปนิดนึง วันนี้เรามีลำโพงตัวใหม่จาก Klipsch มาแนะนำนะครับ นั่นก็คือ Klipsch Austin นั่นเองบอกเลยว่า ตัวเท่านี้แต่เสียงจัดจ้านไม่แพ้กันครับ มาดูภายนอกของลำโพง Klipsch Austin กันก่อนดีกว่านะครับ อันดับแรกเลยด้านหน้านะครับของเขาก็จะมีตะแกรงเหล็กด้านหน้า เป็นดีไซน์ตะแกรงรูกลมนะครับ แล้วก็ด้านบนของเขานะครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดปิดเครื่องนะครับ ก็ต่อ bluetooth แล้วก็ลด volume เพิ่ม volume แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีจุดตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไมโครโฟนในการใช้สำหรับคุยโทรศัพท์นะครับผม ถัดไปด้านข้างฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นรูสำหรับเสียบชาร์จแบตนะครับ เป็นช่อง ยู เอส บี ซี นั่นเอง หันมาดูด้านหลังนะครับ อันนี้ทีเด็ดของเขาเลยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่แตกต่างจากรุ่น Nashville ขึ้นมานะครับ นั่นก็คือในส่วนของสายรัดนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับก็เอาไว้สำหรับใช้เหน็บหรือใช้ยึดเกาะกับเสาเหล็กนะครับ หรือว่าราวเหล็กแฮนด์จักรยาน หรือว่าเหน็บกับกระเป๋าเดินทางได้นะครับ ก็ จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็รัดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ทีนี้เรามาดูในส่วนของสเปคลำโพงกันเลยดีกว่าครับ อันดับแรกเลยนะครับ ในส่วนของ driver ลำโพงเขาจะใช้ลำโพง full range ขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วจำนวน หนึ่ง ดอกนะครับ แล้วเขาจะมี passive radiator นะครับมาให้ สอง ตัวขนาบหน้าหลังเลยนะครับ มีตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้นั่นเองครับ การเชื่อมต่อนะครับเขาจะใช้ bluetooth ห้าจุดสาม นะครับ เชื่อมต่อได้ไกลถึง สิบสอง เมตรนะครับ แล้วก็สามารถจดจำอุปกรณ์ได้สูงสุด แปด ตัวนะครับ ในส่วนของกำลังขับนะครับ Klipsch Austin ก็มีกำลังขับอยู่ที่ สิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับก็สามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดอยู่ที่ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ โดยชาร์จเต็มเพียงแค่ สอง ชั่วโมงเท่านั้นด้วยระบบ Fast Charge สิบแปด วัตต์ของตัวลำโพงตัวนี้นั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นนะครับ แน่นอนว่า Klipsch Austin เขาก็ให้มาตรฐานในระดับ ไอ พี หกเจ็ด มากันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่สูงมากๆสำหรับลำโพง bluetooth ในยุคนี้นั่นเองครับถัดไปมาดูในส่วนของฟีเจอร์เพิ่มเติมกันบ้างนะครับ Klipsch Austin นะครับก็มี built-in microphone มาให้ในตัวนะครับ อย่างที่กล่าวไปตอนแรก ตัวนี้สามารถใช้งานคุยโทรศัพท์มือถือ หรือว่าใช้ประชุม online ได้อย่างหายห่วงเลยครับ แล้วก็ในส่วนของระยะการใช้งานนะครับ ก็ผมขอแนะนำว่าเป็นประมาณ หนึ่ง ไม้บรรทัดนะครับ ก็ประมาณ หนึ่ง ฟุตนั่นเอง
อันนี้ก็จะเป็นการ test เสียงไมโครโฟนของลำโพง Klipsch Austin นะครับ ก็ระยะประมาณไม่เกิน หนึ่ง ฟุตนะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นระยะที่กำลังดีเลยนะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานนะฮะเสียงไม่บวมไปเสียงไม่ขาดหายนะฮะก็เป็นระยะที่เหมาะสำหรับการใช้งาน คุยโทรศัพท์ speakerphone หรือว่าใช้ประชุม online นะครับ หรือว่าจะบันทึกเสียงแบบนี้ก็ เป็นระยะที่กำลังดีเหมาะสมนะครับ
ถัดไปนะครับก็จะเป็นส่วนของการเชื่อมต่อเข้ากับแอปพลิเคชัน สามารถเชื่อมต่อกับแอป Klipsch Connect นะครับในมือถือได้นะครับ สามารถโหลดมาใช้งานกันได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ในแอปนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยก็คือสามารถใช้ปรับแต่ง Equalizer ได้นะครับ ก็สามารถปรับได้ สาม band นะครับ โดยปรับได้ทั้งเสียงเบส เสียงกลาง เสียงแหลมนะครับ รวมถึงเรายังสามารถกดเลือก preset ที่ทางแอปพลิเคชันมีไว้ให้เราได้ด้วยนั่นเอง อย่างที่ สอง เลยนะครับสำหรับแอปนี้ก็คือเราสามารถใช้อัปเดตเฟิร์มแวร์ให้ลำโพงได้นะครับ โดยเราไม่ต้องทำการเสียบสายเชื่อมต่อใดๆนะครับ เพียงแค่เราต่อ bluetooth เข้ากับมือถือนะครับ แล้วก็สามารถกดอัปเดตผ่านแอปได้เลยทันทีนะครับ สะดวกง่ายๆและสุดท้ายนะครับที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือในส่วนของการเชื่อมต่อ Broadcast Mode นั่นเอง ตัว Klipsch Austin นะครับสามารถเชื่อมต่อ Broadcast Mode ร่วมกับลำโพง Klipsch Nashville Klipsch Detroit ร่วมกันได้เลยนะครับ สามารถเชื่อมต่อข้ามรุ่นกันก็ได้ หรือว่าจะเชื่อมต่อกับ Austin มากกว่า สิบ ตัวก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ และอีกอย่างนะครับก็คือ Klipsch Austin นะครับสามารถเชื่อมต่อ สอง ตัวเป็น Stereo Mode ได้ด้วย โดยจะแยกสัญญาณซ้ายขวาออกกันอย่างชัดเจนนะครับ ตัวนี้ก็จัดมาให้เหมือนกันนะกับ Klipsch Austin เรียกได้ว่าเด็ดดวงแจ่มแมวแจ่เรือครับผม
Caesar called for census. The boss wanna know what's going on. So Joseph and Mary hit the road with Mary nigh on nine months gone. And you know we're talking about a hell of a walk, and they had no place to stay. They tried the inns and the hotels, but the message was plain as day. You get no refuge, no respite, and no sanctuary here. No refuge, no respite, and no sanctuary here.
We used to talk and laugh all night, girl. What happened to those days? Did they all just fade away? Holding you in my arms made me feel so happy. Then you said you had to go. What's wrong? Baby, I need to know. But now it's a dream. You can come back to make us real. Come on,
ส่วนเรื่องของแนวเสียงนะครับ Klipsch Austin เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นลำโพงไซส์เล็กไซส์พกพานะครับที่โดดเด่นในเรื่องของเสียงเบสนะครับเมื่อลองเทียบกับหลายๆตัวใน range เดียวกันนะครับก็สังเกตได้เลยว่าตัวนี้จะได้มวลเบสที่เยอะกว่านะครับเพราะว่าตัวนี้สามารถลงเบสได้ลึกถึง เจ็ดสิบ เฮิร์ตซ์กันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับในเรื่องของเสียงกลางเสียงแหลมนะครับก็จะมีความโดดเด่นสไตล์เดียวกันกับ Nashville เลยนะครับเสียงร้องก็จะมีความอิ่มชัดนะครับตัวนี้นะครับก็จะได้ในส่วนของเนื้อเสียงแล้วก็ได้กลางแหลมที่คมชัดนะครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งลำโพงจัดจ้านประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นี่เลยสำหรับ Klipsch Austin นะครับราคาก็จะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อหรือสอบถามกันเข้ามาได้ที่ช่องทางที่ขึ้นบนหน้าจอคลิปได้เลยนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็ต้องขอฝากติดตาม munkong online กันทุกช่องทางเลยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรานะครับสำหรับวันนี้ผมหนึ่ง munkong ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ